เอ้ยคม
ปืนปืน
นี่สลามชอบเลย พี่ขายโรตีน้อง
เนี่ย
สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ
เอ้ยกูกูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย
เรื่องยืนขวาง
Player standing.
โอ้ย
แม่งอยู่ฝั่งนู้นมาเลยเฮียเอาไงดีวะ
มันก็แค่ผิดพลาดพี่เราเราแค่อ่อนให้มัน
กว่าเรา ไม่ไหวว่ะ
เราเราเราแค่อ่อนให้มันไงพี่
ไม่นะผมว่าไม่น่าอ่อนให้มันนะผมได้แค่สี่คิวเอง
โอ้ย
พี่แบร์กูขับค้างแล้วไง
เห็นฉากเซนโอดินเมื่อกี้กู สุดเลยวะ
เกิดอะไรขึ้นพี่แม่ ผมดูไม่ทันเลย
เอออย่าอย่าอย่าดูอะไรดีแล้วล่ะ